ปัจจุบัน มนุษย์ต้องประสบกับปัญหารอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัว เพื่อนร่วมงาน ค่าครองชีพที่สูงขึ้น มลพิษจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งล้วนเป็นปัญหาที่ต้องประสบในชีวิตประจำวัน และต้องอดทนตลอดเวลา หากใครไม่สามารถ รักษาความสมดุลของใจไว้ได้ มัวกลัดกลุ้มในเรื่องเหล่านี้ ความสมดุลในชีวิตก็ย่อมจะขาดหายไป เมื่อชีวิตขาดสมดุล การดำเนินชีวิตก็ไม่ราบรื่น ยากที่จะให้ประสบแต่ความสุข และความสำเร็จได้ ซึ่งความสมดุลของชีวิตจะเกิดขึ้นได้ ต้องเริ่มจากการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน จะทำให้ใจมั่นคง และความสมดุลของชีวิตย่อมบังเกิดขึ้น เราจะเข้าถึงความสุข และความบริสุทธิ์ภายใน ที่จะปรับคุณภาพใจให้ดีขึ้น เป็นใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แม้จะมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย ก็จะสามารถ ฝ่าฟันไปจนถึง เป้าหมายปลายทางได้ในที่สุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายความว่า อาโกสังวัฏพันธัญจะ อทุตโถโย ติติคติ ขันติพลัง พลานีกัง ตมหังพรุมิพรหมนัง ผู้ใดไม่โกรธอดกลั้นการด่า การฆ่าและการจองจำได้ เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีขันติเป็นกำลัง มีกองกำลังว่าเป็นพราหมณ์ ความอดทนอดกลั้น เป็นตบะธรรมชั้นเยี่ยม สำหรับผู้ที่มุ่งฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อก้าวขึ้นสู่ความเป็นพราหมณ์ ผู้ลอยบาปออกจากใจ พระองค์ทรงสอนให้เรารู้จักอดทน เวลามีความโกรธเกิดขึ้น เราก็ต้องรู้เท่าทันว่า นี่คือกิเลส ตระกูลโทสะ แล้วรีบหยุดความโกรธนั้นทันที โดยการทำใจหยุดนิ่งเฉยๆ ไม่นานความโกรธนั้นก็จะดับไป ตอนแรกๆ ความโกรธอาจจะพลุ่งพล่านอยู่ในใจ แต่ก็ไม่ถึงกับหลุดออกมา เป็นวาจาให้คนอื่นได้ยิน พอเราหยุดนิ่งสักพักหนึ่ง ความโกรธ ความขุ่นข้องหมองใจนั้น ก็จะค่อยๆจางหายไป เพราะฉะนั้น อย่าเก็บความโกรธหรือความผูกพยาบาทไว้ เพราะสิ่งนี้จะเผาลนจิตใจ ให้ไม่เกรียม สิ่งที่ควรจะอยู่ในใจของเราคือ ขันติธรรมและเมตตาธรรม ฉะนั้น ให้มันแผ่เมตตา ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้ทุกๆวัน หากทำได้เช่นนี้ จิตใจเราจะสงบเยือกเย็น ใจจะใส ใจจะละเอียด และจะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยได้ อย่างรวดเร็ว เหมือนดังเรื่องของภูริทัตตะ ที่ท่านมีขันติเป็นพลัง มีเมตตาเป็นอาวุธ ท่านได้อดทนอดกลั้น ต่อการถูกทารุณกรรมทุกอย่าง ซึ่งในวันนี้ เราก็จะมาติดตาม รับฟังเรื่องของท่านกันต่อนะจ๊ะ ครั้งที่แล้วหลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ลูกเขียดน้อย ชื่ออัจจิมุขี ได้คายพิษลงบนฝ่ามือท่านดาบสสามหยด แล้วก็กระโดดกลับเข้าไปอยู่ในชฎาเหมือนเดิม สุทัศนะก็ได้ประกาศว่า หยาดพิษเพียงแค่นี้ ก็สามารถทำให้เมืองทั้งเมืองพินาศได้ แล้วทุกคนที่อยู่ในบริเวณนี้ ก็ต้องพินาศไปด้วย ชาวเมืองที่มาประชุมกัน เพื่อต้องการดูนาคฟ้อนรำ ถึงกับตกอกตกใจกันใหญ่ พระราชาตรัสถามเขาว่า หยาดพิษเพียงไม่กี่หยด มีอานุภาพมากถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ทำไมบ้านเมืองจะต้องพินาศด้วยเล่า สุทัศนทูลว่า มหาบพิตร หยดของพิษนี้มีฤทธิ์เดชมาก เพราะลูกเขียดน้อยตัวนี้มีอานุภาพมากจริงๆพระราชาทรงแนะนำว่า ถ้าเช่นนั้น จงหยดพิษลงบนแผ่นดินใหญ่เถิด แต่พระดาบสปฏิเสธว่า อาตมาภาพทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะถ้าอาตมาภาพจักหยดพิษลงบนแผ่นดิน ต้นหญ้าและดาวันและต้นยาทั้งหลาย เพิ่งเหี่ยวแห้งไปโดยไม่ต้องสงสัย ถ้าเช่นนั้นท่านยังขว้างกันไปบนอากาศก็ได้ สุทัศนทูลว่าทำอย่างนั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน อาตมาภาพจะขว้างพิษกันไปบนอากาศ ฝนจะไม่ตกตลอดเจ็ดปี พระราชา รับสั่งว่า ถ้าเช่นนั้นก็จงหยดพิษลงในน้ำ สุทัศนะก็ทูลชี้แจงว่า แม้จะหยดพิษลงในน้ำก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะถ้าหยดพิษลงในน้ำ สัตว์น้ำทุกชนิดทั้งปลาและเต่าจะพึงตายหมด สุทัศนะ ได้แนะนำให้พระราชา รับสายคนขุดบ่อสามบ่อ ต่อๆกันไป พระราชาก็รับสั่งให้ทำตามนั้น สุทัศนะบรรจุบ่อแรกให้เต็มด้วยยา ชนิดต่างๆบ่อที่สองให้บรรจุมูลโค และบ่อที่สามให้บรรจุยาทิพย์ แล้วจึงใส่หยดพิษลงในบ่อที่หนึ่ง ทันทีที่สุทัศนะหยดพิษลงในบ่อ ก็เกิดควันไฟลุ่งขึ้นเป็นเปลว แล้วลามไปจับบ่อโคมัย ลุกลามต่อไปถึงบ่อยาทิพย์ ไหม้ยาทิพย์หมดแล้วจึงดับ อารัมพายยืนอยู่ใกล้บ่อ ไอควันพิษ ฉาบเอาผิวหนังร่างกาย ทำให้พราหมณ์กลายเป็นขี้เรื้อนกระดำกระด่าง อารัมพายตกใจกลัว จึงเปล่งเสียงขึ้นสามครั้งว่า ข้าพเจ้ายอมปล่อยนาคราชแล้ว พระบริษัทจะรู้ว่า พราหมณ์ยอมปล่อยแล้ว จึงออกจากฉลอมแก้ว เนรมิตอัตภาพเป็นมนุษย์ ประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง ยืนอยู่ด้วยท่าทางเหมือนเทวราช ทั้งสุทัศนะ ทั้งอจิมุขี ก็กลับร่างมายืนอยู่ข้างๆสองพี่น้องได้โอบกอดกันด้วยความคิดถึง ต่างคนต่างมีน้ำตานองหน้า เนื่องจากสุทัศนะ และอจิมุขีต่างก็คาดไม่ถึงว่า ภูริทัตตะ จะยอมรักษาศีลยิ่งชีวิต แม้จะไม่ถึงตายแต่ก็ได้รับความลำบากแสนสาหัส ยากที่นาคราชทั่วไปจะทนทานได้ เมื่อหายเศร้าโศกแล้ว สุทัศนะจึงทูลถาม พระเจ้าพาราณสีว่า ข้าแต่มหาราช พระองค์ทรงทราบไหม ว่าข้าพระองค์ทั้งสามนี้เป็นใคร พระราชาตรัสว่าเราไม่รู้หรอกว่าแต่พวกท่านเป็นใครกันล่ะ ทำไมพญานาคจึงสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ มีรูปร่างงดงาม ประดุจท้าวสักกะจอมเทพ สุทัศนะกราบทูล เรื่องราวในอดีตให้ฟังว่า พวกตนเป็นพญานาคชั้นปกครองในนาคพิภพ เป็นโอรสของพระนางสมุทชา ซึ่งพระนางก็มีศักดิ์เป็นน้องสาวของพระองค์นั่นเอง เพราะฉะนั้น พระราชาจึงมีศักดิ์เป็นพระเจ้าลุง เมื่อพระราชาได้ฟังความเป็นมาเป็นไปของอาคันตุกะ ซึ่งเป็นพญานาคในร่างมนุษย์ ก็ทรงปลาบปลื้มพระทัย ก็สวมกอดจุมพิตหลานทั้งสามด้วยความรัก พลางปลอบใจให้หลานๆได้รับความสบายใจ ทรงพาขึ้นสู่ปราสาท ทำการต้อนรับหลานๆอย่างสมเกียรติ มหาชนที่ได้มาประชุมกันได้ยินข่าว ก็พากันชัยโยโหร้อง ดีใจที่พญานาค พ้นจากการถูกอารัมพายรังแก หลังจากทุกอย่างคลี่คลายแล้ว พระราชาได้ตรัสถามว่า พ่อภูริทัตตะ ท่านมีฤทธิเดชมากมาย ทำไมอารัมพายจึงจับได้ หรือทำไมพ่อภูริทัตจึงไม่จัดการอารัมพายเล่า ภูริทัตได้ทูลมโนปณิธานในการถางทางไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติดุจท้าวสักกะ อีกทั้งทูลเรื่องการบำเพ็ญศีลบารมี เพื่อมุ่งอภิสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะคำนึงถึงบารมีสิบทัศเป็นที่ตั้ง ภูริทัตจึงเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ยอมทำร้ายอารัมพาย แม้จิตโกรธเคืองเพียงเล็กน้อยก็ไม่ให้เกิดขึ้น แต่แต่แผ่เมตตาให้เขา หวังใจว่าสักวันหนึ่ง เขาคงปล่อยเราไป แต่ถึงแม้จะถูกฆ่า ก็จะไม่ยอมละทิ้งอุโบสถศีล ที่ได้อธิษฐานไว้ดีแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าการเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำความดีนี่แหละ เป็นบารมีธรรม ที่คนทั่วไปทำได้ยาก แต่วิสัยของพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนหรือสัตว์ เมื่อตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ก็จะทำอย่างจริงจังทุกครั้ง ผังนี้จะเป็นผังสำเร็จ ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติ สุทัศนทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระเจ้าลุง มารดาของข้าพระองค์ ยังไม่พบน้องภูริทัต ก็ยังเศร้าโศกอยู่ทั้งวันทั้งคืน ข้าพระองค์ไม่อาจอยู่นานได้ เพราะเกรงว่า พระมารดาจะด่วนจากไป จึงต้องขออำลากลับไปยังนาคพิภพก่อน พระราชาตรัสถามว่า ทำอย่างไรพระเจ้าลุงถึงจะมีโอกาส ได้พบหน้าพระคณิษฐาบ้าง สุทัศนะย้อนถามว่า แล้วพระเจ้ากาสิกราช ผู้เป็นพระอัยกาของข้าพระองค์เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนเล่า ครั้นทราบว่าพระเจ้ากาสิกราชนั้น หลังจากพลัดพรากจากพระธิดาแล้ว ไม่สามารถจะอยู่เสวยราชสมบัติได้ แต่ละราชสมบัติทรงมนวดเสียแล้ว ขณะนี้พระองค์ได้เสด็จไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในไพรสน สุทัศนะจึงทูลว่า มารดาข้าพระองค์ ประสงค์จะพบพระเจ้าลุงและพระอัยกาด้วย นับจากนี้ไปหนึ่งเดือน ขอพระองค์ทรงเสด็จไปยังสำนักของพระอัยกา และรอคอยอยู่ที่นั่น ข้าพระองค์จะพาพระมารดา ไปยังอาสมของพระอัยกา พระเจ้าลุงจะได้พบมารดาข้าพระองค์ที่นั่น เมื่อหลานทั้งสามกำหนดนัดหมายวันเวลากับพระเจ้าลุงแล้ว ก็ได้แทรกแผ่นดินลงไปยังหน้าพิภพทันที สำหรับวันนี้ให้ลูกทุกคน มันทำความดี สั่งสมบุญกุศลให้เต็มที่ ทั้งทานศีลภาวนา และทำอย่างเต็มกำลัง โดยชีวิตเป็นเดิมพันอย่างพระโพธิสัตว์ แล้วเราจะมีบารมีเต็มเปี่ยม ได้เข้าถึงสรณะอันเกษม คือพระรัตนตรัยภายในกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ